สวัสดีครับ ผมคมสันวันนี้ผมมาตกปลากด ที่หวายบ้านไร่นะครับ น้ำกำลังจะมา เห็นบอกว่าน้ำมาแต่เมื่อเช้าวานนี้ที่อำเภอหล่มเก่า วันนี้เพิ่งมาถึงอำเภอหล่มสักครับ น้ำกำลังจะ ล้นฝาย ที่ ฝายบ้านไร่จังวางอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ น้ำเพิ่งมาถึง เมื่อวานนี้ก็มาได้ไปพอสมควรเลย แต่วันนี้น้ำมา ปลาไม่กินเบ็ด ดูครับดู